สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องรับโชคนะคะรับทรัพย์นะคะรับทรัพย์เข้าบ้านรับเงินทองเข้าบ้านนะคะวันนี้เป็นวันที่1 กุมภาพันธ์ค่ะ วันเกิดของเย็นจิตพรทีวีก็คือวันที่4 มีนาคมนะคะวันนี้เป็นวันที่1 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนรอคอยตั้งตาทั้งตั้งตาทั้งตั้งใจทั้งตั้งความหวังตั้งความรอคอย <laughs> ค่ะกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย <laughs> กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยถูกหวยวันนี้แน่นอน1,000,000%มาแล้วเลขปู่ย่าสอนธรรมนะคะอ้าวเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ <coughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ครอบครองสี่ห้องหัวใจ
สุดยอด สุดยอดถ้าได้กอดของจริงแต่ฉันเกิดเป็นหญิง
ไม่กล้าวิ่งเข้าใส่
หากได้
เอ้าถ้ามัน หันหน้ารถมาทางนี้เนาะมันก็ไม่ชัดอ้าว FC แคปหน้าจอไว้นะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ
ถึงได้สมใจ
มาทางนี้ชัดไหม ชัดไหมคะ
นี่แหละสด รักมดจนสุดชีวัน
ยิ่งไม่ชัดเลย
นี่แหละมัน ที่ฉันระวันวิวา
แคปหน้าจอไว้เลยจ้าชัดละ
ใช่เลย
ปู่องค์อาจย่าดอกไม้จ้า
พบสบตา เมื่อคืน
ฝันว่า
เธอมาขอเป็น
เป็นคู่บ่าว ตีละ ย่าเขียวอ่อนค่ะเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ชัดนะคะ เพราะว่าหันหน้ารถมาทางนี้ค่ะ ของสุดยอด
สุดยอดเธอได้กอดของ
จริงแต่ฉันเกิดเป็นหญิงไม่กล้าวิ่งเข้าใส่นะคะอาม่านะคะลงไปทั้ง 2-3 ครั้งแล้ว FC บอกว่าไม่เห็นเลขอาม่าเลขอาม่าให้877มีอาม่านะคะที่ให้ไม่เหมือนปู่ย่า <laughs> ท่านอื่นนะคะสำหรับปู่ย่าในนี้ค่ะในสวนธรรมนะคะ
คนนี้แหละสด
ชัดไหม
รักมดจนสุดชีวัน คนนี้
และมัน ที่ฉัน
ระวันวิ
ว่า
ถูกใจ
ใช่เลยเธอเอ๋ยเพียงสบตา เมื่อคืนฝันว่า
เธอมาขอ
เป็นเจ้าบ่าว <laughs> วันนี้เราต้องมีโชคนะคะวันนี้ทุกคนจะต้องโชคดีกับเลขปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ปู่นาโคให้มาที่607และ68นะคะมี60 67 07แล้วก็68แล้วก็78 80ค่ะอันนี้เลขปู่นาโคนะคะ ค่ะ แต่ติดแดนเต็นแม่ย่าศรีดาจันค่ะแม่ย่าศรีดาจันให้908 83นะคะบนล่าง90 98 08 83 30 39
บางมอเคยอยู่แต่บ้านทำการ
ทำงานละซอกแซกข้างเร่น
ทำสวนจำระ
ล่องกองและไม่ห้นเจียวของละทำตัวเพลิดเพลิน
ตอนนี้เปลี่ยนไปเหลือเกิน
ละมอไม่อยู่เร่นละทำตัวไม่ดี มีข่าวละข่าวมาหนาหูบังมอเจ้าชู้ละจีบสาวทูทรี
ชอบไปที่
ไฟแสงสีเห็นสาวละขี่ว่าแฟนมอแฟนมอ
ทิ้งเมียให้นอน
ตัวสั่นหัวรุ่งไก่ขาละฉันเย็นตัวงอหลายที่หลายขึ้นละเกินและฉันไปเที่ยวเอินแล้วให้ฉันนอนรอคิดไม้ว่าฉันของใจเดี๋ยวเมาเดี๋ยวไรกว่าใกล้อีตีมอ
เบียร์ตังละใจจังวันนี้วัดเป็นเศรษฐีชอบ
ให้เด็กสาวคลอ
เปลี่ยนไป
มากไม่จริงหนอ
ตอนนี้
บังมอละฮัดเขาโรงแรม
บางยุบมาลาว
ปู่เกี้ยงแล้วก็ให้867แล้วก็96นะคะ มี86
แนมว่าบางแอมา
87 67 96 98และก็97ค่ะ
ไม่ใช่แหลงบาย่อถ้าพันนี้ฉันที่ไม่รองขอ
ใกล้อีตีบังมอฉันไม่ห้ามแล้วแหละ
ไปเที่ยวซุมือซุมือบางที่มอเนี่ยจะไป
ติดลินตินติดติดลิน
งานหลวงกับงานงานลานกับงานไปที่ตีดี
ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ
มือเชียงแห้งหลายเชียงแห้งหลายเนี่ย
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ
สวนจำระลองกองและไม่หุ่น
เจ้าของมาทำตัวเพลิดเพลินคลิปนี้เป็นคลิปปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นนะคะ
ไม่อยู่เริ่มละทำตัวไม่ดี
พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ
บังมอ
เอาขึ้นชัดค่ะ
ชอบไปที่ไป
806นะคะแล้วก็76ค่ะ
ทิ้งเมียให้นอนตัวสั่นหัวรุ่งไก่ขัน
แคปหน้าจอไว้เลยจ้า
หลายที่หลายขึ้นละเกินละบังไปเที่ยวเอินละให้ฉันนอนรอ คิดไม้ว่าฉันกองใจเที่ยวเมาเที่ยวไรกว่าใครตีมอง เบียร์ตังละใจจังวันนี้อวดเป็นเศรษฐีชอบให้เด็กสาวคลอเปลี่ยนไปมากไม่จริงหนอตอนนี้บังมอละหันเก่าโรงแรม บางยุบมาลาวให้ฟังให้ฉันระวังเดียวอีใดของแถม บางพูดมาพูดเน็บแนมว่าบางแอมาแจมว่าไปผุดบางมอ เรื่องจริงเห็นมอวันนั้นละพาสาวไปกันแล้วไม่ใช่แหลงบาย่อ ถ้าพันนี้ฉันที่ไม่รองขอใครตีบางมอฉันไม่ห้ามแล้วแล ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปเที่ยวอีกแล้วไปเที่ยวไปแสงสีไปเที่ยวผู้หญิงเห็นเด็ก เด็กน้อยบ่ได้ไปทุกมือทุกมือเลยผัวกูนี่บ่เอาอีกแล้วงานหลวงก็ขาดงานลาก็เสียไปมันสิไปไสก็ไปตีให้มันตายแล้วเด้อผู้ใดที่ตีมันนั่นน่ะ ปาดโธ่อุตส่าห์มาจากอีสานมาเอาผัวไทยมาตายเป็นจังซี่แท้มาใส่
ให้ท่านได้ฟังเพลงเพราะๆสนุกๆรับโชคกันนะคะวันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปเลขปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นนะคะปู่เจ๊กให้มาที่607แล้วก็50นะคะ บนล่างก็จะมี60 67 07 50 75และ65ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังแรงใจนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องสาวดำพารวยและเย็นจิตพอทีวีคอมโบไม่สนับสนุนท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะซื้อลอตเตอรี่มาไว้ลุ้นกันนะคะรางวัลวันนี้เราก็จะรู้ชะตากรรมของแต่ละคนว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีของประเทศไทยนะคะแล้วใครที่จะได้รางวัลที่1นะคะมีทุกวันที่1และมีทุกวันที่16สำหรับรางวัลที่1นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเป็นเราเราก็ไม่ทราบเนาะเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ซื้อไว้เลยค่ะนะคะเราเรียกว่ามีโอกาส มีโอกาส มีโชคเยอะเพราะว่า ลุ้น2ตัวนะคะแล้วก็ลุ้น3ตัวหน้าหลัง นะคะแล้วก็ลุ้นรางวัลที่5ที่4ที่3ที่2และที่1ขอให้โชคดีเป็นของทุกคนในวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ทุกคนรอคอยมาเป็นเวลาตั้ง15วัน16วันนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ ทำใจให้สบายๆร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสรับโชคนะคะวันนี้นะคะ ปู่388ให้มาที่038นะคะแล้วก็86นะคะ พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่านชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นค่ะ นะคะแม่ย่าไพรีนะคะ ปู่ย่าที่สวนธรรมเท่านั้นแม่ย่าไพรีให้มาที่408แล้วก็83นะคะ บนล่างก็จะมี4048นะคะแล้วก็34 30แล้วก็88นะคะมีแม่ย่าไพรีให้มีเลขเบิ้ลนะคะ อ้าวนี่นะคะแม่ย่าไพรีค่ะ อ้าวนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะแม่ย่าไพรีนะคะแล้วก็ปู่388นะคะที่ทุกคนคอมเมนต์มาว่าไม่เห็นปู่นั่นปู่นี่เอาดูนะคะลงให้หลายครั้งแล้วนะ เอานะคะปู่388แล้วก็แม่ย่าไพรีค่ะ ต่อมาก็เป็นของ ปู่เจ๊กค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ปู่เจ๊กนะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็นแม่ย่าบางบทค่ะ แม่ย่าบางบุตรนะคะ ต่อมาอีกก็เป็นพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ทุกปู่ทุกย่ายังอยู่ที่สวนธรรมนะคะรอท่านรอให้เย็นจิตพอทีกลับไปเพื่อที่จะไปสร้าง ศาลต่อ แต่เย็นจิตก็มีข้อแม้กับท่านว่าถ้าจะให้ลูกกลับไปศาลต่อก็ต้องให้ลูกถูก นะคะ ให้ FC ถูกเยอะๆเขาจะได้ส่งเงินมาช่วยแต่ถ้า FC ไม่ถูกเขาก็ไม่มีแรงส่งมาช่วยเย็นจิตพอทีวีเองถ้าซื้อแล้วไม่ถูกก็ไม่มีแรงที่จะสานต่อค่ะ นะคะก็ได้คุยกับท่าน ชัดเจนนะคะถ้าไม่รู้จะเอามาจากไหนล่ะถ้าไม่ถูกหวยไม่รู้จะเอาเงินไหนสานต่อละปู่ย่าจ๋า ถ้าได้สานต่อลูกก็ กลับไปอยู่ได้ถ้าไม่ได้สานต่อถ้าลูกมีโอกาส ลูกก็จะได้บวชถ้า แล้วแต่บุญวาสนาค่ะตอนนี้ก็ บอกตามตรงว่า ตัดใจทำใจแล้วถ้ามีบุญวาสนาก็ได้บวชนะคะถ้าไม่ได้บวชก็ถือว่าเราไม่มีบุญวาสนาที่จะได้ บวช อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เย็นจิตก็คิดอย่างนี้ค่ะ ถ้าบุญวาสนามีก็จะได้บวชนะคะเพราะว่าตั้งใจอยากจะบวช ไปตลอดชีวิตถ้า เคลียร์หนี้สินไม่จบไม่สิ้น นะคะเราก็บวชไม่ได้ ก็มีเท่านี้สำหรับชีวิตเย็นจิตพรทวีนะคะถ้าบุญวาสนาเย็นจิตพรทวีมีก็ได้บวช นะคะเคลียร์หนี้เสร็จได้บวชแต่ถ้าบุญวาสนาไม่ถึงกับ ที่จะต้องได้บวช นะคะบวชชีไปตลอดชีวิต ตั้งใจปรารถนามาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำบุญทำทานมาตั้งแต่เด็กค่ะ นะคะ สร้างคุณงามความดีมาเยอะมากตั้งแต่เด็กจนบัดนี้ แต่ทุกวันนี้เย็นจิตพอดีก็รู้สึกเฉยๆแล้วค่ะ นะคะรู้สึกเฉยๆแล้ว คือวาสนามีก็ได้บวชวาสนาไม่ถึงก็ไม่ได้บวชนะคะ เราเกิดมาครบ32ก็ถือว่าบุญแล้วถ้าบุญวาสนาจะได้เป็นลูกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสของท่านก็จะได้บวช แต่เราก็เป็นลูกหลานของท่านเหมือนเดิมค่ะแต่ว่า คนละอย่างกันเนาะ พูดถึงว่าการสร้างคุณงามความดีไม่จำเป็นจะต้องบวชชีถือศีลอะไรก็ได้เราอยู่เป็นคนธรรมดาเราก็ถือศีลได้ค่ะ ถือศีลได้ค่ะ ศีล5นะคะศีล8ถ้าเราปฏิบัติได้เราก็โอเคก็จะดวงตาสว่างเห็นแสงธรรมเนาะ ถ้าทุกวันนี้นั่นแต่ก่อนโอ้ย เห็นคือหวังมากค่ะหวังที่จะได้ปลดหนี้ปลดสินและหวังที่จะได้บวช แต่ทีนี้วันเวลาก็เลยมาหลายปีแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึก เฉยๆค่ะคือ ถ้าสมหวังก็ได้บวชถ้าเราไม่สมหวังเราไม่ได้บวชก็ไม่เป็นไร ค่ะ สำหรับเย็นจิตพอทีวีเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาค่ะพูดกับ FC ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เย็นจิตก็จะพูดเรื่องให้ส่วนตัวอะไรให้ฟังหมดละค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีความลับนะคะอ่ะ อาม่าค่ะ เลขปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นนะคะคลิปนี้ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ปู่ย่า บางงวดท่านก็ให้ หลายท่านบางงวดก็ไม่ได้ให้นะคะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่า จะ ได้ คือก็มีความหวังอย่างเดียวคือต้องมีโชคอะถ้าไม่มีโชคก็สานต่อไม่ได้ค่ะ สร้างวัดสร้างสวนธรรมก็ไม่ใช่หมดน้อยๆล้านนะคะ ถ้าเราวาสนาไม่มีก็ไม่ได้มันก็ไม่เป็นไร ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ FC ที่มอบให้นะคะสำหรับวันนี้ เรารอรุ้นตัวเลขกันที่จะออกเย็นนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ